โหมดแรกที่เราจะลองนะครับผมเป็นโหมดปกติก่อนนะ ไม่ใช่โหมด Econ นะครับ 3 2 1
30, 60,
3 2 1
30, 60,
ตอนนี้ก็มาถึงโหมดสปอร์ตนะครับ กดปุ่ม Drive Mode ตรงนี้เนาะ1ทีนะครับ มันจะขึ้นคำว่า Power อยู่ข้างล่างนะ 3 2 1
30, 60,
3 2 1
30, 60.